เออสับไปเลย
หัวโคตรแข็งอ่ะคนเนี้ย
คือแบบ เพื่อนมึงไหวไงเพื่อน
หมวกสามมันตียากจังวะไอ้เชี่ยวิ่งหัวแพ้กูตียากจังไอ้เชี่ย ไอ้นั่นนี่
กูไหวกูไหวกูไหว
กูรอดูรอดู
พี่วาร์ปมาก
เฮ้ยมึงเอาไอ้เหี้ย
เล่นได้ละ
โอ้ย
ตัวโคตรลำอ่ะวาร์ปเลย
ไอ้หัวแข็งจัง
เออก็มันก็บ้านเดียวกันกูนี่แหละรู้จักไอ้เชี่ยมาลีปะล่ะ เชี่ยแม่มเชี่ยแม่ม
เอารู้จักเพื่อนรู้จักเพื่อน
เฮ้ยนั่นแหละมึงไม่เนี่ยเดี๋ยวเช้านี่เดี๋ยวกูถ่ายรูปส่งให้
สักทีเถอะไอ้เหี้ยหมวกพับจีเนี่ย
ไม่ใช่มึง
วะ
เหี้ยหมวกสามไงหมวกสามเหี้ยมันหมวกสาม
มึงรู้ไหมนี่ มึงกินกับเขาไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันแข็งจังอะ
มึงกินกับเขา
เล่นโปรไหมวะ
ยังไม่ตายไอ้ทีเนี่ยไอ้เหี้ยผักชีเนี่ยไอ้สัตว์
มันไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยตีกันเองไอ้สัตว์
เรียบร้อยไม่เหี้ยกี่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์หมดเลย
ตัวนี้ก็จะวางขายอยู่บน Website แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ Website ไว้ให้ก็สามารถมาซื้อตามกันได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย การทำงานของตัวนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับแค่คุณเปิดคอมมารันแค่รอบเดียวค่าก็จะติดตลอดไปจนกว่าคุณจะปิดคอมเลยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่าดำนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าแบบมันจะดูออกไหมหรือว่ามันจะเวอร์เกินไปไหมผม test มาให้อย่างดีแล้วนะครับรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยต่อตัวผู้ใช้แน่นอน
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย หมวกสามแม่งก็แข็งโคตร
โอ้โหเต็มหัวไอสัตว์ ใช้ setting ร้านอะไรเนี่ย
ตึงโคตรไอ้หมวกพับจีสัตว์